ฉันนั่งดูรูปเธออยู่ทั้งวัน หรือมันมานั่งกองนั่งดูนั่งมองอยู่อย่างนั้น เที่ยวทะเล ด้วยกัน รูปเราบนหาดทรายสายลมสองเรา มากมาย ฉันรู้เธอไม่จำฉันก็ไม่อยากจำแต่ทำไม่ได้ ฉันทิ้งมันไม่ลง ส่งมันมาให้เธอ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  คนพิเศษที่ทิ้งฉันไป ฉันมันคนใจอ่อนอย่างนี้เองทิ้งอะไรอะไร ที่มีไม่เก่ง อย่างเธอ มองอะไรก็เจอ รูปเราบนหาดทรายสายลมสองเรา ทุกที ฉันคิดจะทิ้งเองทิ้งมันไปได้เองแต่ทำไม่ได้ ช่วยทิ้งให้ฉันที ส่งมันมาให้เธอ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  คนพิเศษที่ทิ้งฉันไป ฉันคิดจะทิ้งเอง ทิ้งมันไปได้เองแต่ทำไม่ได้ ช่วยทิ้งให้ฉันที ส่งมันมาให้เธอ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 ให้ ให้เธอ คนพิเศษ ส่งมันมาให้เธอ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  คนพิเศษ ที่ทิ้ง ฉันไป
เล่นเสร็จมีหันไปสบตาเพื่อนร่วมทีมอย่างคุณโอมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับฮาวาครับ
ฮาวาเล่นหลุดเยอะมาก
เอาเหรอ หลุดครั้งแรกเนี่ยป๋ายังยังจับไม่ได้ครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้อีกนั่นแหละเนาะเก็บอาการไว้นะลูกนะ นี่คืออารมณ์ใหม่บนเวทีนี้ของฮาวาเลยเพลงนี้ไม่มีรอยยิ้มใดๆเกิดขึ้นเป็นเพลงเศร้าเพลงแรกของฮาวาบนเวทีนี้นะครับ มาดูว่ารสชาตินี้กรรมการจะรู้สึกยังไง เริ่มจากพี่นิวก่อนครับเชิญครับ
เคยบอกว่าฟังเพลงของฮาวาแล้วขับไปหัวหัวหิน ถ้าเปลี่ยนเป็นเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยเดินลงเดินลงทะเลแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เดินให้ลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆ
ลึกขึ้นลึกขึ้นมันจะหนาวหนาวอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามีความกังวลอยู่นะใช่ไหมคะไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกทีที่เลือกสิ่งที่เลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ต้องมั่นใจในทุกๆโชว์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะเพราะว่าเราเราบอกแล้วว่าเกมนี้มันไม่ได้แบบต้อง perfect แต่แค่ผิดพลาดน้อยที่สุดแค่นั้นเอง สำหรับนิวมันไม่มีอะไรผิดเลย แล้วก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของฮาวาว่าเป็นคนที่สามารถพาเราไปอยู่ในความโศกเศร้านั้นได้อย่างเช่นพี่ลุลาอย่างเงี้ยใช่เป็นคนที่แบบเออฟังเพลงเขาแล้วเสียงเขาสว่างแต่เขาก็มีมุมที่แบบเวลาร้องเพลงเศร้าก็เศร้าได้ฉะนั้นทำได้ดีนะคะแต่ว่าจะดีพอสำหรับอีกสองคนหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ
ขอบคุณครับนิวครับ
ฮาวานี่เป็นคนอารมณ์ดีมากนะครับ คือคำว่าอารมณ์ดีไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ายิ้มแย้มตลอดเวลานะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องใช้อารมณ์ในการแสดงเนี่ยคุณทำได้ดีเสมอไม่ว่าจะเป็นเพลงสนุกหรือเพลงเศร้าอย่างที่เพิ่งทำไป คือมันดีมากจนผมผมไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดการผิดพลาดอะไร นะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่า ถ้ามันจะเกิดอะไรอย่างนี้อีกเนี่ยฮะขอให้มั่นใจในในการสื่อสารผ่านอารมณ์ของคุณได้เลยว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องทางเทคนิคที่มันจะผิดพลาดเลยนะฮะคุณปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันพาโชว์เนี่ยไปเพราะว่าเมื่อกี้ผมผมอินมากนะฮะแทบไม่ได้จดอะไรเลยผมว่ามันดีมากนะครับ จนทำให้รู้สึกว่าเริ่มสบายใจขึ้นว่าโอเค ทีมนี้ ไม่ไม่ตันง่ายๆดูน่าจะมีอาวุธที่ที่หลากหลายมากขึ้น ถ้ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่ที่ผมจับได้เมื่อสักครู่นี้มันคงจะเป็นวิธีนี้ผมจริงมันเป็นสไตล์การร้องของฮาวาเองคือคุณชอบลากโน้ตยาวเชื่อมกัน
ช่วยทิ้งให้ฉันที ส่งมันมาให้เธอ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  คนพิเศษ
คือโน้ตจริงมันจบไปแล้วแต่คุณก็ลากมันต่อไปเชื่อมกันซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันแปลว่า ถ้าเพี้ยนปั๊บเนี่ยมันจะโดนจับได้ชัดเจนมากเพราะคุณ คุณเปล่งเสียงมันออกมาตลอดเวลา นะฮะซึ่งคุณก็เก่งนะมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไม่เพี้ยนแต่เวลามันมีมันจะได้ยินชัดนะฮะก็ก็ขอให้ระวังเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณครับป๋าครับ
เออผมว่าเรื่องความเศร้าน่าจะเป็นเรื่องเศร้าที่เขาเลือกเพลงมากกว่า คือมันกังวลตั้งแต่ตอนเลือกเพลงแล้วไง
เออเราได้เห็นละ
แล้วพอแล้วพอเขาเข้าไปเล่นน่ะไอความกังวลนั้นน่ะตอนที่มาจากการเลือกเพลงเนี่ยมันทำให้สมาธิเขาเสีย ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเพลงที่ดีนะ ผมว่าเขาเลือกได้ถูกแล้วก็เล่นมันออกมาได้ดีด้วยโอเคมันอาจจะมีไอ้ข้อผิดพลาดผมว่ามองว่าข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วผมไม่อยากให้มัน กังวลอยู่ในตัวของฮาวาเพราะฮาวาเป็นคนที่สื่ออารมณ์ได้ดีแล้วพอมันมีอะไรกังวลน่ะ ไอ้สิ่งที่กังวลน่ะมันสื่อถึงเราด้วยเว้ยเรานั่งอยู่เนี่ยเรายังรู้สึกเลยแบบ เราเอาใจช่วยเขาว่าเฮ้ยอย่ากังวลสิอย่ากังวลสิแบบเล่นออกมาเถอะไม่ต้องกังวลคือตอนแรกเรานึกว่าเขาอินกับเพลงที่เขาเล่นออกมาแต่กลายเป็นว่าไอ้ความอินนั้นมันมีความกังวลอยู่ในแววตา แต่พอเล่นมาถึงท่อนโซโล่ หลังก็จบท่อนโซโล่แล้วพอพอเขาเข้ามาท่อนที่เป็น breakdown แล้วเขาร้องแบบ clean clean อันนั้นอะดี
ฉันคิดจะทิ้งเอง ทิ้งมันไปได้เองแต่ทำไม่ได้
ดีที่สุดในเพลงเลยท่อนเนี้ยดีแบบดีมากๆคือมันค่อยๆแบบ มันค่อยๆรู้สึกว่า ส่งมันมาให้เธอจริงๆแบบส่งเราส่งไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไปออกไปเพราะว่าคือธรรมชาติของนักร้องนักดนตรีครับพอเล่นไปถึงกลางเพลงอ่ะพอมันเริ่มผ่อนคลายเนี่ย ทุกอย่างมันจะ flow เองซึ่งมันมา flow ตอนที่ ใกล้จะจบแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ แต่แค่ผมรู้สึกว่าเมื่อไรที่เราเลือกอะไรแล้วครับ ให้เรามั่นใจกับมันให้มั่นใจกับสิ่งที่เรา create มาแล้วครับคนดูจะได้รู้สึกว่าอินไปกับมันทั้งเพลงเพราะผมไม่อยากให้อินแค่ครึ่งเพลงเพราะวันหนึ่งที่คนซื้อตั๋วมาดูคุณแล้วเขาก็อยากดูทั้งโชว์ของคุณให้มันดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณโอ๊ตครับ